ขอบคุณพระอาจารย์ครับ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระ ธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระอริยสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์ กราบนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์ ประทานอภัย ขอนอขอความนอบน้อมจงมีแด่ เจ้าประคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดม พระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรผู้พระอาจารย์ แล้วก็กราบนมัสการ ครูบาอาจารย์ แล้วก็ขอความเคารพ ในเจ้าพระคุณ ของเจ้าคุณ พระวชิระวรคุณ เจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็สวัสดีเพื่อนสหธรรมิก ทุกๆท่าน แล้วก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม ทุกๆท่าน ก็อยู่ในอิริยาบถสบายๆเนาะ <laughs> วันนี้ก็มีโอกาสได้มาปฏิสันถารอีกรอบหนึ่ง ดู ดูอาจจะหลงเหลงไม่หน่อย เพราะว่าเทศกาล วันนี้เป็นเทศกาลของ กฐิน ทั้งพระทั้งโยมก็ ไปแสวงบุญกัน ก็ถือว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ก็ได้มีโอกาสทำบุญใหญ่กัน ก็ต้องขนขวายกันเป็นธรรมดา แล้วก็น่าอนุโมทนาด้วย ธรรมปฏิสันถารวันนี้ ก็ ก็จะได้น้อมนำธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อเป็น ปฏิการต่อญาติโยม เมื่อครั้ง ที่พระพุทธเจ้า ไปประทับอยู่ที่ เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ อยู่ อยู่หมู่บ้านพราหมณ์ มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งใกล้ๆหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อว่า ถ้ำอินทสาระ พระองค์ประทับอยู่ที่นั่น มีท้าวสักกะ กับคนธรรมที่ ท้าวสักกะชวนมาเพื่อ เพื่อมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อ ตัดปัญหา ถามพระพุทธเจ้า ถามหลายข้อมาก แต่ว่าวันนี้จะย่อๆมาสักสี่ห้าหรือหกข้อ เพราะว่า ไม่ไหวสิบ เยอะมาก นี้ก็เอารวมๆแค่พอเข้าใจประมาณห้าหกข้อมา พอเป็นเครื่องปฏิสันถารแด่ญาติโยม ครั้นเมื่อ เอิ่ม ท้าวสักกะเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเรียบร้อย ได้ทำสโม คาถากันเรียบร้อย พระพุทธเจ้าก็เปิดโอกาสให้ ท้าวสักกะ กราบทูล ปัญหาต่างๆ ท้าวสักกะก็กราบทูลว่า เทวดามนุษย์ อสูรนาค แล้วก็คนธรรม และสัตว์ทั้งอื่น สัตว์ทั้งหลายเหล่าอื่น ถูกอะไรผูกมัด แม้คิดไว้ว่าจะไม่จองเวร จะไม่ จะไม่มีศัตรู จะไม่เบียดเบียน จะไม่ใช้อาชญา แต่ก็ต้องจองเวร ใช้อาชญา มีศัตรู เบียดเบียนซึ่งกันและกัน และก็อยู่อย่างมีเวร พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสตอบว่า ความริษยา และความตระหนี่ เป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ทั้งทั้งหลาย เขาจึงต้อง จองเวร ใช้อาชญา มีศัตรู อยู่อย่างเบียดเบียนซึ่งกันและกัน และก็อยู่อย่างมีเวร ท้าวสักกะถามต่อไปต่อไปอีกว่า ความริษยา กับความตระหนี่เกิดจากเกิดจากอะไร พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสตอบตอบว่า ความริษยา เกิดจากความ รัก เกิดคือเกิดจากสิ่งที่รักและสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก เมื่อไม่มีสิ่ง ที่เป็นที่รักและสิ่งที่ไม่มี สิ่งที่ไม่เป็นที่รักความริษยาความตระหนี่ก็ไม่มี ท้าวสักกะก็ถามต่อไปอีกว่า และความรักนี่เกิด ขึ้นจากอะไรความรักและ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าความรักก็เกิดขึ้นจากความพอใจ อืม ถ้ามีความพอใจ ก็มีความรัก ท้าวสักกะก็ถามต่อไปอีกว่าและความพอใจเกิดจากอะไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสอีกว่าตรัสตอบว่า ความพอใจเกิดจากความตรึก หมายถึงความนึกคิดในใจความปรุงแต่งนั่นแหละอืม เอ่อท้าวสักกะก็ถามต่อไปอีกว่า อ้าวแล้วความตรึกนี้ เกิดจากอะไร พระองค์พุทธองค์ก็ตรัสตอบไปว่าความตรึกก็เกิดจากปปัญจธรรม สัญญา สังขา นิทานัง คือธรรมที่ส่วน หรือปรับถ้าเรียกง่ายๆก็คือปปัญจธรรมที่ทำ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 ให้เนิ่นช้า ธรรมที่เป็นส่วนที่ทำให้เนิ่นช้า มีพวก กิเลสต่างๆตัณหาต่างๆมานะและก็ ทิฏฐิทั้งหลายคือความเห็น ไม่ถูกต้องทั้งหลาย ท้าวสักกะก็ ท้าวสักกะก็ถามต่อไปอีกว่าอ้าวแล้ว แล้วภิกษุปฏิบัติอย่างไรถึงจะ ถึงจะ ถึงจะชื่อได้ชื่อว่า ปฏิบัติข้อปฏิบัติที่สมควร ที่จะทำให้ ให้ดับส่วนที่ว่าเป็น เอ่อ ปัญจธรรมนี้ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่า มีธรรมอยู่ ก็ทั้งหลายแต่แต่พระองค์ก็ตรัสย่อมาก่อนว่ามีธรรมอยู่ เป็นคล้ายๆคู่กัน คือมีโสมนัส สองอย่าง อย่างหนึ่งควรเสพอีกอย่างหนึ่งไม่ควรเสพ แล้วก็โทมนัสสองอย่าง อย่างหนึ่งควรเสพอย่างหนึ่งไม่ควรเสพ แล้วก็อุเบกขาสองอย่าง อย่างหนึ่งควรเสพอย่างหนึ่งไม่ควรเสพ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเสพโสมนัสอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเนี้ย ถ้าเกิด กุศลธรรมเจริญขึ้น ประทานโทษหมายถึงอกุศลธรรมเจริญขึ้น กุศลธรรม เสื่อมเสื่อมลง อย่างนี้ไม่ควรเสพ ถ้าเสพโสมนัสอย่างใดอย่างหนึ่ง กุศลธรรมเจริญขึ้น อกุศลธรรมเสื่อมไป อย่างนี้ควรเสพ ก็มีตัวอย่างอยู่นะ พระองค์ตรัสกับ ตรัสกับท้าวสักกะว่า เธอยังจำ ตอนที่ เธอได้รับความได้รับชัยชนะ อะไร ในการก่อนบ้างไหม ท้าวสักกะก็ ตรัสตอบว่า จำได้ดี ตอนที่พระองค์เป็นแม่ทัพใหญ่ รบกับอสูร ตอนนั้นมีเทวดากับอสูรรบกันที่เป็น ที่มา ถ้าเป็นทางข่าวทางโลกก็เป็นข่าวใหญ่ <laughs> อันนี้ข่าวนี้ทั่วโลกาเลย ทั่ว จักรวาล ที่ว่าแล้วท้าวสักกะก็ได้รับ ชัยชนะ พอมาคิดดูอีกทีท้าวท่านก็บอกว่าการชนะแบบนั้น ก็เป็นการชนะที่นำมาซึ่ง คันธาวุธ แล้วก็สัตราวุธ หมายถึงว่ายังต้องมีการรบกันอีกต่อไป ไม่เป็นที่เบื่อหน่าย คลายกำหนัด ไม่เป็นที่ดับ ไม่เป็นที่สงบ ไม่เป็นไปเพื่อ ความตรัสรู้ ไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพานอย่างนี้ แต่ครั้นเมื่อท้าวท่านมาฟังธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ไม่เป็นไปเพื่อ คันธาวุธ ไม่เป็นไปเพื่อ สัตราวุธ เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดโดยส่วนเดียว คลายคลายความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัด เป็นไปเพื่อความ ตรัสรู้ เพื่อพระนิพพานโดยส่วนเดียว อันนี้คือธรรมที่ควร แม้ทั้งความ โสมนัสหรือว่าความดีใจเนี่ย ก็ยังต้องแยกแยะว่าเออไอสิ่งที่เราดีใจนี่มัน อย่างไร ควรที่จะ ควรที่จะดีใจหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้อุเบกขาด้วยนะ เพราะว่าในพระธรรมวินัยนี้ท่านวาง วางกฎเกณฑ์ไว้ ชัดมาก คือให้ใช้ การดำเนินชีวิตของเราๆทั้งท่านเนี่ย ให้ใช้ พรหมวิหารสี่นำหน้า คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้ใช้แค่สีหน้าแค่นี้นะ ห้ามใช้หน้ายักษ์ ให้ใช้แค่หน้าเมตตาหน้ากรุณาแล้วก็มุทิตา แล้วก็อุเบกขาในสิ่งที่ควรอุเบกขา อืม เท้าเธอเมื่อฟังธรรม ชุดนี้จบเยอะแต่ว่าอาตมาก็เอามาได้แค่นี้พอพอประมวลเข้าใจว่า ความตนี หรือความอิจฉาหรือความตนีเนี่ยก็เป็นที่มาของความเบียดเบียน ถ้าเรา ถ้าเราจะไม่เบียดเบียนไม่มีความตนี เราก็ต้อง ลดหลั่นลงมาตาม ตามที่ได้กล่าวไว้ จนมาถึงที่สุด พระองค์ก็ยังตรัส ว่าสิ่งที่ควร ปฏิบัติ ไว้ด้วยว่าธรรมที่ควรจะ เจริญให้มากทำให้มากนั้นก็คือธรรมที่มี ธรรมที่มีวิตก วิจาร และก็ธรรมที่ ไม่มีวิตกไม่มีวิจารแต่ก็ละเอียดขึ้นไปกว่ากว่าวิตกวิจาร นั่นก็หมายถึง สมาธินี่เอง ที่พระพุทธเจ้า ตรัสเตือนให้ให้เจริญกันให้ทำกันให้มากๆก็มาเข้าทางหลวงพ่อเราเนี่ยหลวงพ่อเราดักไว้หมดแล้ว ยังไงก็ต้องมาลงตรงนี้ล่ะ ถ้าเกิดไม่มีกำลังทางนี้มันก็ ไม่รู้จะเอากำลังทางไหนไปสู้กับกิเลส เพราะว่ากิเลสมันตัวใหญ่มาก ที่ว่ามันตัวใหญ่เพราะเราสะสมมันมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ เอาแค่ว่าพระพุทธองค์ตรัสว่า น้ำตาของเราแต่ละบุคคลเนี่ย หรือสัตว์แต่ละตัวเนี่ย มากกว่าน้ำในมหาสมุทรซะอีก โอ้ แล้วกิเลสมันจะตัวใหญ่ขนาดไหน ก็เป็นว่าเราก็ต้องหาที่พึ่งโดยการ ชาร์จพลังงานคือกำลังจิตกำลังใจเราให้แข็งแกร่งกว่านั้นเราถึงจะมาฟัดเหวี่ยงกับ กิเลสพวกนี้ได้ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ปฏิสันถารก็ขอจบลงด้วยเวลา พอสมควร ก็ขอความเจริญงอกงามใน พระพุทธศาสนาในคำสอนของพระแม่ครูอาจารย์ จงเจริญงอกงามแด่ศรัทธาญาติโยม ให้ยิ่งขึ้นไปตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานทุกรูปทุกนามนั้นเทอญ
สา
สาธุ
ธุ
สาธ
สา ธุ
ุ
สาธุ อนุโมทามิ